สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาแนะนำนะครับ ว่าวันนี้วันพุธนะครับ วันพุธก็ต้องใส่ยกครับยก เขี้ยวครับ ยกเขี้ยวก็เรียกยกจักรพรรดิ อันนี้เป็นลูกประคำนะครับลูกประคำ ยกข้องสมเด็จโตนะครับ สร้างบรรจุกรูพระราชวังหน้าไว้ นานแล้วครับ นี่ผมไม่ทราบว่าใครไปขุดกูมานะมาว่างให้ปล่อยเช้าผมก็รับเช้ามาเพราะว่า ผมก็ศรัทธาสมเด็จโต ได้ใส่ลูกประคำสมเด็จโตสร้างนี่ก็จัดไปใจครับ อันนี้เขาเรียกว่าลูกประคำยกจักรพรรดิ ครูพระราชวังหน้านะครับ สมเด็จโตสร้างบรรจุครูไว้ นานแล้วตั้งแต่ ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งผมก็ได้ เจ้าห้ามา บูชา ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ จะเอาไว้ใส่ ในวันพุธเพราะวันพุธก็ที่เที่ยวเลย ใส่วันพุธก็ที่เที่ยว ใส่แล้วมันจะสบายใจ มีความสุขครับมีความสุขทางใจนะครับ ใส่ยก <laughs> โอเคสนใจก็ทักมาได้นะครับ พอ inbox มาได้ ครับวันนี้ ให้รับชม ความสวยงามของยกแล้วก็ นั่นแหละ แล้วก็ปลาเอก ไม่ใหญ่ปลาหัวโลน <laughs> โอเคแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ